วันนี้นะครับผมเอา ลูกสูบของ click นะครับ มา เป็นแบบอย่างให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ อันนี้เป็น ไอ ดี นะครับด้านบนอันนี้ไอเสียนะครับ เรียงแหวนนะครับเราก็ ด้านบนนะครับก็แหวนด้านบนนะครับอยู่ด้านขวา นะครับ แหวนแหวนอัดนะครับแหวนอัดนะครับ แหวนอัดกำลังนะครับแหวนกำลังนะครับ แหวนตัวที่สองนะครับอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะฮะ อ่า อ่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับขวาซ้ายแล้วก็ เราสลับมาด้านล่างนะครับ อ่าด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ แหวนปัดน้ำมันนะครับตัวแรกนะครับก็ด้านขวานะครับ แหวนปัดน้ำมันตัวที่สองนะครับก็อยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ แหวนลานนะครับ ตรงรอยต่อนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ อ่าก็จะลักษณะนี้นะครับ ขวานะครับซ้าย ขวาซ้ายนะครับแบบนี้นะครับผมเข้าใจกันนะฮะ เพราะว่าเวลาเราใส่ไปนะครับให้ ร่องแหวนนะครับมัน ตรงนี้นะครับมันตรงกับ เสาเสื้อนะครับคือหลักการที่ถูกต้องนะครับผม